สวัสดีค่ะ FC วันนี้ป้าคำใสก็มาขายของอยู่ที่เต่างอยนะคะ คือป้าคำใสเช่าโต๊ะไว้ แต่ว่าบางครั้งก็ไม่ได้มานะคะ ก็ไปเขาวงบ้างไป บ้านนาสีนวลไปบ้านห้วยหีบไปบ้านห้วยยาง ก็ตะเวนนะคะ คือป้าคำใสจะ เลือกดูว่าทางไหนถ้า ป้าคำใสมีกบนะคะ ก็ถามดูว่า ทางนั้นฝนตกไหม ห้วยหีบนะฝนตกไหม หรือว่าเขาวงทางที่แก้งนางน่ะมันตกไหม เขาบอกว่า โอ้กบเยอะนะคะ ที่ บ้านที่อำเภอเขาวงน่ะกบเขียดลงเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีเห็ดปวกเยอะ ป้าคำใสก็เลยมันเหลือน้อย ป้าคำใสก็เลยลงมาขายอยู่ที่เต่างอยนะคะ FC ก็เลย มีเวลาว่าง เพราะว่ามันมีอยู่9ถุงเนาะถุงใหญ่ก็ถุงหนึ่งนะคะ ก็คือ150นะคะ นี่กบ มีกบมีเขียดนะคะ มีกระปูพาย ก็ ถ้าวันไหนถ้า FC คนไหนอยากได้นะคะ ก็โทรมาหาป้าคำใสเด้อมีปูนะคะนี่ค่ะ ปูก็6ตัวนะคะ6ตัวก็50 บาทนะคะ ปู แล้วก็มีเขียดขาคำด้วยนะคะเนี่ย มีเขียดขาคำถ้าลงไปขายเขาวงน่ะมันจะได้ถุงละ150นะคะ แต่มาเต่างอยน่ะ100เดียวก็ สงสัยจะรอดหรือไม่รอดนะคะ ก็ลองดูเนาะรอค่ำๆซะก่อนนะคะ ถ้ามันไม่ได้ขายก็ แบบว่าหม้อป้าคำใสก็ยังว่างอยู่นะคะ อันนี้ก็50 บาทนะคะ กบนี้ก็3ตัว50 บาท อันนี้ก็50 บาทนะคะนี่ กบภูเขากบนานี่นะคะ นี่ก็50 บาทนะคะ3ตัว50 บาทนะคะ ก็ ไม่ใช่กบเลี้ยงกบนากบภูเขานะคะ ก็อันนี้ก็150นะคะ ก็8 ขีดนะคะ ก็150 บาท ก็มี9ถุงแค่นี้แหละ FC ถ้าคนไหนสนใจนะคะ จะซื้อให้ใครก็ บอกมานะคะ ป้าคำใสก็เดี๋ยวจะเอาไปส่งให้นะคะ FC ถ้าวันไหนก็สั่งไว้เด้อกิโลละ200กบแม่ไข่นะคะ กิโลละ200 บาทนะคะ หรือว่าจะเอาแบบเป็นถุงๆก็ได้นะคะนี่ เอาแบบเป็นถุงก็ได้ แล้วก็แบบ อันนี้ก็เขียดขาคำนะคะ เขียดขาคำ ก็ มีปูมีเขียดนะคะ วันนี้ ก็คิดถึง FC นะคะ ก็วันอาทิตย์ อยากได้ไหมคะ
ปูแดงจกเอาน้ำพุแล้วอันนี้
ปูภูเขา ผัดอร่อย
บ้านผมก็มี
ก็เลย ป้าคำใสก็เลือกมาที่ เต่างอยนะคะ วันนี้ ก็มาเต่างอยคือว่า ถ้าไปไกลๆมันได้น้อยมันพอดีป้าคำใสก็เลยไปตลาดดงหลวงแต่เช้าเลยวันนี้น่ะ ตลาดนัดดงหลวงก็เหลือมานี่แหละค่ะ เหลือมาแค่นี้นะคะ ก็มีอยู่45ถุงนะคะก็เหลือมาอยู่9ถุง45ถุง ไปแต่เช้าเลยไป ที่ตลาดอำเภอดงหลวงนะคะ ก็เลย เห็ดขาคำแม่ไข่ค่ะ บางทีป้าคำใสก็จะไป บริการถึงบ้านเลยนะคะคือขี่รถไปบริการแถวบ้านไม่ได้นั่งตลาด เพราะว่าใจร้อนเนาะ ก็เลย ไป บริการขี่รถเข้าหมู่บ้านนะคะ ก็ไปบ้านนู้นบ้านนี้นะคะก็เมื่อวานนี้ขายปลานะคะ ปลาไปเอาอยู่ที่ น้ำโขง ไปลัดเอาที่เรือเขาเอาขึ้นมา ป้าคำใสก็ขายปลาเมื่อวานนี้โอ้ยขายปลานะ ได้ปลา15 กิโลนะคะก็ตะเวนขาย ตั้งแต่ บ้านขัวสูงเข้าบ้านป่าไม้ แล้วก็บ้านนาโคกรุงสันเวเข้าไปคำผกูดนะคะ ก็ไปหมดอยู่ที่คำผกูดเมื่อคืนนี้ก็ ประมาณทุ่ม2 ทุ่มนะคะประมาณ2 ทุ่มก็มา ก็ว่าโอ้ยเที่ยวนี้ก็ เลยคิดว่า วันนี้ไม่ไปก็เลยจะมาลงอยู่ที่ตลาดนี่แหละ ก็เลย ว่าคิดถึง FC นะคะ ก็ เดี๋ยวป้าคำใสว่าจะทำคลิปขอบคุณพี่น้อย นิวยอร์กอยู่นะคะก็จะดูคลิปที่กล้องวงจรปิดแล้วก็จะทำคลิป อันนี้คลิปอยู่ในตลาดนะคะก็ จะไปทำคลิปอยู่ที่บ้านมันเงียบๆเนาะอันนี้ก็ชมรมชาวตลาดนะคะก็มีคนเยอะแยะนะคะเนี่ย มีคนเยอะแยะ เต็มไปหมดนะคะ เราก็ มาตลาดนี้แม่ค้าก็เยอะเนาะต่างคนก็ต่างมี หลายอันหลายอย่างไม่ซ้ำกันนะคะ เห็ดก็เยอะนะคะ แต่ป้าคำใสขายเห็ดมันไม่ค่อยได้ ขายเห็ดมันซื้อไม่ทันเขาไป ขี่รถนี่ก็ขี่ไม่ทันเขา เราตื่นสายนะคะ FC ไม่เหมือน ถ้าขายเสื้อผ้าก็นานๆจะได้ขายก็เลยตะเวนเลาะขาย ขายบ้านโน้นบ้านนี้ พรุ่งนี้ก็จะไปตลาดนัด ที่บ้านกกตูมนะคะ ไปตลาดนัด ก็ไปเอาทองมาแล้วก็จะลงตลาดนัดไม่ได้ไปสามพุธแล้วนะคะ2 พุธ3 พุธแล้วที่ไม่ได้ไป ก็จะไปนะคะ ป้าคำใสก็จะไปเพราะว่าคิดถึง ลูกค้าอยู่ แต่หน้าฝนนี่มันขายทองไม่ดีนะคะ นอกแต่ว่าเขาอยากได้ใส่พระใส่อะไร ก็ มันไม่ใช่ว่าทองคำนะคะ ก็ทองเหลืองที่เอาเงินเก่าไปตี ก็ใส่พระใส่ให้มันสวยงามเฉยๆนะคะ ก็เลย สลับกันถ้า วันไหนเขาสั่งทองก็วิ่งไปขายทอง ถ้าวันไหนไม่ได้ ไปขายทองก็ซื้อไม่ได้ก็หาหน่อไม้หมกมาขายนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆนะคะ คลิปนี้จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วย ฝากดูโฆษณาด้วยนะคะ รักคิดถึงทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้จบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ